โรงเรียนบ้านโป่งน้อย ตั้งอยู่ที่ 177 หมู่ที่ 13 ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 มีพื้นที่ 7 ไร่ 3 งาน 58.50 ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการจำนวน 4 หมู่บ้านได้แก่ หมู่ 6 บ้านโป่งน้อย หมู่ 13 บ้านสันลมจอย หมู่ 5 บ้านร่ำเปิง และหมู่ 10 บ้านอุโมงค์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 519 คน มีแผนการจัดชั้นเรียน ดังนี้ ระดับอนุบาล 4 ห้องเรียน ระดับประถมศึกษา 12 ห้องเรียน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 4 ห้องเรียน รวม 20 ห้องเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 29 คน ประกอบด้วยผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 2 คน ข้าราชการครูจำนวน 24 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน ครูอัตราจ้างจากเงินรายได้สถานศึกษาจำนวน 1 คน และครูพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน 1 คน มีโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนแบ่งเป็น 4 งาน โดยมีนายชูศักดิ์ เนียมทอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ว่าที่ร้อยตรีหญิงพิมพร วงศ์จันทร์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสิรินทิพย์ นันทวาส หัวหน้าบริหารงานวิชาการ นางปิยนุช เมืองปิง หัวหน้าบริหารงานงบประมาณการเงิน นางรัชรารี ขัตติยศ หัวหน้าบริหารงานบุคคล และนายเสกสรร ตสิทธิ์ หัวหน้าบริหารงานบริหารทั่วไป ตามที่โรงเรียนบ้านโป่งน้อย เป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษารุ่นที่ 1 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 ปีการศึกษา 2564 เข้าร่วมใช้หลักสูตรตามร่างกรอบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับชั้นประถมศึกษา ตั้งแต่ปีการศึกษา 2565 และทดลองใช้ในระดับประถมศึกษาตอนต้น ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวคิดหลักในการพัฒนาโรงเรียน ทั้งระบบ School Concept ที่ว่าผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ก้าวสู่นวัตกรน้อย ร้อยใจรักตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กำหนดสมรรถนะหลักทั้ง 6 ด้าน เป็นหลักในการกำหนดหน่วยการเรียนรู้ เพิ่มวิชาบูรณาการอีก 2 วิชา คือวิชา Kid Innovators และวิชาผู้ประกอบการน้อย ปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมา ได้ขยายผลต่อยอดและทดลองใช้หลักสูตรอาชีพเพิ่มเติม สู่ชั้นประถมศึกษาตอนปลาย และชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ซึ่งมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบชุมนุม และให้มีความสอดรับสอดคล้องกับประเด็นท้าทายที่ 2 ที่คุณครูได้นำเสนอประเด็นท้าทายกับผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโป่งน้อยได้กำหนดจัดงานเปิดศูนย์แสดงศักยภาพของผู้เรียน และเปิดบ้านวิชาการ Open House โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงผลงานของโรงเรียนนักเรียนและคณะครู ที่ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในแต่ละกลุ่มทักษะอาชีพ ให้กับสาธารณชนในเขตพื้นที่บริการ ได้เยี่ยมชมและร่วมกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์กับนักเรียนในกิจกรรมชุมนุมทักษะอาชีพต่างๆ ได้แก่ในระดับประถมวัยการปั้นดินน้ำมัน ในระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น ประกอบด้วยการอ่านเขียนเพียงคัดไทย คณิตศิลป์สร้างอาชีพ ห้องเรียนสมรรถนะผู้ประกอบการน้อยและ Kid Innovators คลินิกคอมพิวเตอร์ ขนมบ่มเพาะอาชีพ เครื่องดื่มสร้างอาชีพ กิจกรรมเสริมสวย ช่างทำเล็บ ดอกไม้สร้างอาชีพ มัคคุเทศก์น้อย Cover Dance โฟล์กซองในสวน และกาแฟ BPN Cafe และในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนได้พัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ในรายวิชาผู้ประกอบการ และวิชา Kid Innovators ในระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น และได้ต่อยอดพัฒนาในระดับประถมศึกษาตอนปลาย และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กำหนดให้เป็นวิชาเพิ่มเติม ในรายวิชาผู้ประกอบการ ซึ่งได้ดำเนินการจัดอบรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา สู่การเป็นผู้ประกอบการ และส่งเสริมการมีสมรรถนะของผู้เรียน โดยมีท่านศึกษานิเทศก์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 เป็นวิทยากร อีกทั้งได้จัดอบรมพัฒนาครูเรื่องการจัดทำนวัตกรรมทางการศึกษา และการจัดทำมาตรฐานสถานศึกษาของโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษา ในระบบการประกันคุณภาพการศึกษา โดยท่าน ดร.สุบรรณ พรเวียง คณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นอกจากนี้โรงเรียนได้ดำเนินการขับเคลื่อนตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข สุขาดีมีความสุข ได้พัฒนาและปรับปรุงห้องน้ำให้มีสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก สวยงามและถูกสุขลักษณะพร้อมใช้งาน ส่งเสริมพัฒนาโรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน น่าเชื่อถือ ติดตั้งสื่อการจัดการเรียนรู้และระบบอินเทอร์เน็ตทุกห้องเรียน พัฒนาระบบและกลไกการดูแลความปลอดภัยของผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่สามารถตอบสนองส่งเสริมนโยบายให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนได้เป็นอย่างดี